สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้จะมาทำการแกะกล่องได้มาเป็นของ Louis Vuitton ซึ่งตัวเองนี่ก็หยุดซื้อผลิตภัณฑ์ของ Louis Vuitton เนี่ย ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนได้แล้ว ด้วยที่ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันแย่ลงโดยเฉพาะตัวแคนวาสนะบางตัวที่ได้มาก็ต้องส่งกลับเพราะว่า เวลางานของเขางานเย็บนะคะ มันเป็นลักษณะลูกคลื่นตัวแคนวาสเนี่ยมีความบางมาก ก็เลยหยุดไปนานเลย ทีนี้ที่ได้มาสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้เป็นต่างหูรุ่นอ่า Louis Earring เป็นรุ่นใหม่ที่เขาออกมานะคะ มีขนาดเล็กกว่าตัวรุ่นเก่า ตัวเองเนี่ยได้มองตัวรุ่นเก่ามานะคะ ก็คือรุ่นอ่า Louis Hoop Earring นะคะ แต่เขามีขนาดค่อนข้างใหญ่ ตัวเองก็เลย ไม่ได้สั่งซื้อนะคะ เพราะคิดว่ามันขนาดใหญ่เกินไปสำหรับหน้าของเรา แต่ว่าบางคนตัวเล็กหน้าเล็กก็ชอบนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนจริงๆ ซึ่งของเขาก็เพิ่งออกมานะคะ รุ่นนี้เนี่ยที่รู้นี่ก็เพราะว่าคือตัวเองเนี่ยหยุดไม่ได้ดูเว็บไซต์ของ Louis Vuitton ยาวมาเลยนะคะ น้องตุ๊กตานะคะจากเยอรมันนะคะ คิดว่าน่าจะอาทิตย์ที่แล้วพอดีน้องเขาไปเที่ยวอิตาลี แล้วเขาก็เลยส่งข้อความมาบอกว่าพี่นีน่า Louis Vuitton เนี่ยออกต่างหูรุ่นนี้ออกมาขนาดเล็ก ตัวเองก็เลย โอ้ my god นะคะ มาแล้วเหรอ ออกแล้วเหรอ รอมาตั้งนานนะคะ และน้องเขาก็บอกว่า เขากลับไปจากเที่ยวนะ กลับไปถึงบ้านเนี่ยเขาจะสั่งซื้อ ซึ่งก็คือเรามีความชอบคล้ายๆกัน แล้วก็น้องตุ๊กตาเนี่ย น้องเขาชอบพวกแฟชั่น luxury brand เหมือนกันนะคะ เราก็จะคุยกันแต่เรื่องนี้ คือตัวหนึ่งนะคะที่ได้มาก็คือแว่นกันแดดของ Chanel น้องน้องเขานี่แหละค่ะ เป็นคนส่งมาให้ดู คือน้องเขาได้สั่งซื้อถ่ายรูปตอนใส่แว่นนะคะ ปรากฏว่าตัวเองชอบก็เลยได้สั่งซื้อมา โดยที่ว่าหน้าตารูปร่างของเราเนี่ยสวยเหมือนเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ค่ะ คือแบบว่าขนาดเล็กเท่าๆกันนะคะ เวลาใส่แว่นหรือว่าใส่อะไรเนี่ย มันจะประมาณไซส์เดียวกัน หรือว่าจะเป็นพวกเสื้อ ที่สั่งซื้อนะคะ เปอร์แมนใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิด อันนั้นน้องเขาก็เป็นคนแนะนำแล้วเราก็ใส่ไซส์เดียวกัน โอเคค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องตุ๊กตามากนะคะ จากเยอรมนีค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือสั่งซื้อทางเว็บไซต์ของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของเขา กล่องเขาก็มาในลักษณะเล็ก แล้วก็ตัวนี้เป็นถุงใส่ต่างหูเนาะ เปิดออกมาก็จะเป็นต่างหูนะคะ แล้วก็ไม่มีคู่มืออะไรใดๆทั้งนั้น เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็มาในอะไหล่สีทอง ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Louis Earring ตัวอะไหล่สีทองของเขาเนี่ยจะมีความเลื่อมหรือว่ามันวาวนั่นเอง รุ่นนี้ก็ทำมาแค่อะไหล่สีทองนะคะ คือในอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะทำสีเงินมาหรือเปล่า แต่ว่ารุ่นใหญ่ที่เขาทำออกมาก่อนหน้านี้นะคะ เขามีสีเงินด้วยเหมือนกัน ราคาก็แตกต่างกันนะคะ โอเคมาพูดกันถึงเรื่องราคานะคะ ราคาที่ประเทศไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ส่วนราคาที่อังกฤษนะคะอยู่ที่ สามร้อยนะคะหกสิบห้า ปอนด์ ก็ถือว่าราคาไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ เขาก็จะมีตัวโลโก้ แอล วี นะคะ แอล วี อยู่ด้านใน วงกลมของตัวต่างหูนะคะ เนี่ยเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของเขา มาพูดกันถึงขนาด เวลาวัดนะคะ ตัวเองวัดจากมุมตรงนี้เลยนะคะ มาถึงมุมนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตร ขนาดก็ถือขนาดเล็กน่ารักนะคะ ส่วนน้ำหนักของเขาชั่งแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ด กรัม ถือว่าน้ำหนักเบา อันนี้ก็เป็นขนาด น้ำหนักราคาของเขาผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ใส่ง่ายนะคะเนี่ย เวลาเปิดเนี่ย ปุ่มของเขามันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เนี่ย เวลามันคลิกนะคะ มันก็จะดังคลิก ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวเสียบหูนะคะ นูนๆแบบนี้ ส่วนรุ่นขนาดใหญ่นะคะ ตัว Louis Hoop นะคะ เขาก็จะเป็นแบบเรียบๆมาเลยนะคะ ไม่มีนูนแบบนี้ ถือว่าใส่ง่าย เวลากดกดลงนะคะ เราก็จะต้องได้ยินเสียงคลิกแบบนี้นะคะ อู้ ถือว่าน้ำหนักเบาอีกข้างหนึ่ง ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่สั่งซื้อ costume jewelry จาก Louis Vuitton ส่วนมากก็จะสั่งซื้อจาก Chanel นะคะ เพราะว่าชอบชอบ Chanel มากนะคะ โอเค ก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขนาดของเขานะคะ อย่างที่บอกเป็นขนาดเล็ก ซึ่งสามารถใส่ได้ตลอดนะคะ สามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็สามารถแต่งตัวเข้าได้กับหลายสไตล์ ชอบมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูของ Christian Dior ที่มีนะคะ ตัวนี้เขาก็ทำจากอะไหล่ทองแบบด้านนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าของตัว Louis Vuitton อยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยวัดแล้วนะคะ จากมุมนี้ถึงมุมนี้อยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตร แล้วก็เขาค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่าตัวของ Louis Earring ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวเองก็ชอบทั้งสองอันนี้เลยนะคะ ชอบลักษณะแบบต่างหูที่เป็นห่วงๆแบบนี้นะคะ มันก็จะให้ ให้ลุคที่ดูเวลาใส่แล้วมันจะมีความเก๋แล้วก็น่ารัก โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย